สวัสดีครับ ผมศิวะทิพย์เติมพรนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ นะครับ หลอด LED นะครับ เป็นหลอดที่ซื้อมา ปรากฏว่าผมซื้อมาเนี่ยใช้ยังไม่ถึง 2 อาทิตย์ ปรากฏว่า แบตเสื่อมแล้ว ทีนี้มันก็ ในเมื่อแบตเสื่อมแล้วมัน ทำยังไงดีอ่ะ จะทิ้งหรือเสียดายนะครับ ทำยังไงดี ผมก็เลยไป ดูที่ search ดูที่ Lazada นะครับ ไปดูนี่ครับ นี่ ไปดูไปได้แบตมา แบตลิเธียม แบตนี่ 1 ก้อนนะครับ มัน 9,900 มิลลิแอมชั่วโมงนะฮะ 3.7 โวลต์ ที่ดีอีกคือว่าก้อนหนึ่งอะประมาณ 25 บาท ผมสั่งทีเดียว 4 ก้อนเนี่ย ประมาณไม่ถึง 170 กว่าบาท แต่มันมาจากประเทศจีน นะครับ ก้อนหนึ่งประมาณ 25 บาท ถูกมาก แถมยังได้แอมที่ 9,900 มิลลิแอมชั่วโมงนะครับ ได้สูงกว่าด้วย แบตที่มันใส่มาเนี่ย ในเนี้ย มันเชื่อมอย่างนี้ นี่เป็นแบตแบบนี้ แบตก้อนหนึ่งประมาณแค่ 2,000 มิลลิแอมชั่วโมงเองนะครับ ทีนี้ ผม วิธีการ ผมถอดดู นะครับ วิธีการ ถ้าเกิดเราทิ้งไปก็เสียดายนะฮะ วิธีการผมก็ถอดไม่ยากนะครับ ผมก็งัด ครับ ผม ดูนะครับ มาดูวิธีการกัน นี่ถอดออก ถอดออกแล้ว อันนี้ผมก็จะไขออก นะครับ นี่มีน็อตตรงนี้ ไขออก ที่จริงมัน จะมีน็อตอยู่ 4 ตัว อันนี้ผม เพื่อให้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็เลยใส่ไว้แค่ 2 ตัว ให้พออยู่นะครับ เรามาดูกัน แค่นี้เองมันไม่มีอะไร นะครับ นี่ เปิดมามันจะมีตัวนี้ ตัวฟองน้ำนี่กันแบตอีกทีหนึ่ง แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ มันไม่มีราง ไม่มีรางตัวรางแบต ผมก็ไปแกะเนี่ยนะครับ ผมซื้อพวกนี้มาใช้ อันเนี้ยใช้มาแล้ว2 ปี ประมาณ2 ปี มันเสื่อมหมดแล้ว แต่ว่าจะทิ้ง ผมไม่ทิ้ง ผมเก็บไว้ ผมก็มาถอดดู รื้อดู ปรากฏว่า มันเป็นอย่างนี้ นี่แบตของมัน มันใส่มาเนี่ยนะครับ อันนี้ดูนะครับ แบตกระจอก แค่ก้อนหนึ่งแค่ 2,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ผมก็ใช้แค่ตรงนี้ ตรงนี้ผมใช้ได้ ผมก็ไปตัดออก ตัดเอาเฉพาะตัวรางเนี่ย ตัวรางถ่านนะครับ พอได้รางถ่านเสร็จปุ๊บ ผมก็เลยมาดูที่นี่ เห็นไหมครับ ที่ผมใส่ไปเนี่ย ผมใช้คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์ ลนไฟเสร็จแล้วกรีดลงนะฮะ กรีดตรงเนี้ย กรีดให้พอดีกับร่องขนาดของไอ้ตัวเนี้ย ขนาดของตัวนี้ ความกว้าง กรีดเพื่อให้มันลงได้นะครับ อันนี้จะเห็นนะครับ ผมใส่เข้าไปแล้ว แล้วต่อไปเนี่ย ข้อดีก็คือว่า 1 ต่อไปแบตเสื่อมปุ๊บ ผมมีแล้ว แค่ถอดแบตง่ายๆ งัดออกเหมือนเปลี่ยนแบตทั่วไปเลย แค่งัดออกเนี่ยครับ เปลี่ยนง่าย ไม่ยาก นี่ แค่นี้เองนะครับ เนี่ย เหมือน เปลี่ยน ใส่เข้าไปแค่นี้ จบ ข้อดีก็คือดีกว่าเดิมอีก ได้แบต 9,900 มิลลิแอมป์ชั่วโมงนะครับ สามารถเปิดได้นานถึง 10 ประมาณ 10 ถึง 12 ชั่วโมง จากเดิมเนี่ย แบตของเขามาแค่ประมาณแค่ 2,000 มิลลิแอมป์เปิดได้แค่ประมาณแค่สัก 4 ชั่วโมง เริ่มอ่อนแล้ว 5 ชั่วโมงนี่ไม่ไหวแล้วหมดแล้ว แล้วมันไม่สว่าง สว่างน้อยกว่านะครับ เหตุที่ผมไม่อยากทิ้ง และพยายามที่จะ จะแก้ไขเพื่อให้มันปลุกมันให้มันฟื้นกลับมาให้มันใช้งานได้เนี่ย ผมชอบตรงที่ว่า มันมีใช้รีโมทได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าเราขยัน ตอนเช้า เราเอาไปตากนะครับ ตอนเย็นเนี่ยเรามาแขวน เราก็เปิดได้เลยเปิดทั้งคืน เปิดทั้งคืนได้เลย อันนี้ออนนะฮะ สังเกตนะครับเนี่ยใช้ได้เลยสว่าง ใช้ได้ นะครับ อันนี้ อีกระดับลดอีกระดับหนึ่ง อันนี้โหมดเนี่ยอันโหมดของเขาเป็นของเขานะครับ โหมดขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะครับสัญญาณ แต่ส่วนมากเราก็ใช้แค่นี้ครับ ปิดปุ๊บ ถ้าเราเปิดโหมดนี้เลยก็ได้ เปิดโหมดเบาสุด โหมดกลาง โหมดสว่างสุดนะครับ ใช้ได้ แค่นี้เองครับ แค่นี้เราก็ได้ของเรากลับมานะครับ ที่เราซื้อมาเนี่ย กลับมาใช้งานได้ แถมดีกว่าเดิมอีก นะครับ แล้วพัฒนาไปอีก เวลา แบตเสีย เพราะเราสั่งมาแล้ว เรามีหรือยังไม่สั่ง เรา สั่งมาเลย แล้วเราก็มาเปลี่ยนได้เลย แค่ขายออกเปลี่ยน จบ นะครับ เนี่ย มันดีตรงนี้ นะครับ โอเค ใช้ได้ นะครับ นี่เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใช้งานได้เลย ไม่มีปัญหา ง่ายๆ ไม่ยาก ไม่ยุ่งยากเลย แถมดีกว่าเดิม ใช้ไปเถอะนะครับ ใช้ไปจนกว่าที่มันจะเนี่ยฮะ ถ่าย เนี่ยนะครับ แผงตรงเนี้ย จนมันจะเป็นแบบเนี้ย โดนแดดนานๆเนี่ย เป็นอย่างนี้เลย เป็นอย่างเนี้ย หมดสภาพนะครับ ใช้ไปถึง2ปีก็คุ้มแล้วครับ อันนี้ประมาณ2ปีกว่านะครับ2ปีกว่าเป็นขนาดนี้ นะ หมดสภาพ เราก็ใช้ได้ ใช้ต่อไปนะครับ จะใช้โหมด ไม่ใช้รีโมทก็ได้ ใช้กดก็ได้ อันนี้เราไปแคมปิ้งสบายครับ แต่เนี้ย ตากแดดตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับ เปิด สว่างทั้งคืนยันสว่างครับ เนี่ย เจ๋งกว่า ดีกว่าด้วยพัฒนาขึ้นนะครับ หาก นี่ครับ เสร็จแล้ว เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ พี่ๆน้องๆนะครับพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และดีนะครับ ผมจะมี คลิปใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆทุกวัน หรือเว้นวันบ้างจะมีถ้ามีใหม่ๆมา ผมก็จะ ทำคลิป ที่มันเกี่ยวกับพ่อบ้านแม่บ้านที่ไม่มีความรู้ทางด้านช่างเนี่ย ได้มีโอกาส ซ่อมเองบ้างทำเองบ้าง นะครับ ถึงไม่เป็นช่างก็ทำได้นะครับ ก็ผมขอฝาก ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อว่ามีข่าวสารใหม่ๆมีคลิปใหม่ๆที่ผม อัปโหลดขึ้นมาก็จะได้ดูได้ติดตามนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ